สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี๋ยวพาเข้าป่าหาเห็ดมาพ้อเห็ดและจ้า มาเห็ด มีก็เอามาอยู่เด้อจ้าเด้อบ่ได้เอาอัน ขากล่องมา ก็เลยอัน เก็บให้เบิ่งนี่จ้าอู้กำลังออกเต็มเลยมันอยู่ใต้อัน ม็อบเนาะจ้ะเนาะเบิ่งห้อยคนเหยียบ อืม ดอกได้หน่อยก็สิบ่เอาเด้อจ้า เบิ่งเพิ่นน่ะ ดอกได้น้อยๆก็สิบ่เอามันอยู่ใต้แหนแม่จ้ะ เพิ่นน่ะเห็นบ่จ้ะ มันอยู่ใต้แหนถุงมือก็บ่ได้เอามาได้มื้อนี้ว่า มาเลาะเบิ่งป่าซื่อๆ ว่ามาเลาะเบิ่งป่า ก็เลยมาพ้อเลยเห็ดออกแล้วจ้ะเห็ดออกแล้ว พุ่นน่ะโอ้ยตาข่อยตั้งอยู่ เบิ่งพุ่นน่ะมันอยู่ใต้ม็อบต้องระวังด้วยจ้ะเด้อ มันอยู่ใต้แหนเบิ่ง มาจ้ามาเก็บเห็ดกับยายเตี๋ยวจ้ามื้อนี้ได้เห็ดแล้วจ้า มื้อนี้ได้เห็ดแล้วเห็ดออกแล้วมื้อนี้ ตัวใดนิดหน่อยก็ปกไว้ เด้อจ้า พุ่นน่ะเห็นบ่จ้า ย่างก็สิระวังแน่เด้อจ้าเด้ อย่างก็สิระวังแน่เพราะว่า ย่านมันเหยียบดอกน้อยมัน นี่ ดอกน้อยๆกำลังออกก็เต็มอยู่จ้า ป่านี่ยายเตี๋ยวเก็บทุกปีเด้อจ้ะเด้อ ป่านี่ยายเตี๋ยวเก็บทุกปี มันจะออกทุกปีจ้ะ แถวๆนี่แหละมันจะเหลืองเบิดเลยเด้อจ้ะถ้ามันออก มันสิออกเป็นรุ่นๆไปแม่จ้ะ ยายเตี๋ยวบ่ทันได้ไปเหยียบมันดอกสิเอาแตะทางนี่ก่อน เห็ดออกแล้วจ้า เห็ดออกแล้วพามาหาเห็ดถึงมันบ่หลายกะ ยังดีมันออกให้ได้เก็บเนาะดอกสองดอก อืม เห็นบ่นี่จ้ะ ดอกสองดอกเห็ดหน้าแล้ง กำลังเริ่มออกจ้ะ กำลังเริ่มออกต้องอันนี้เอามันอยู่ใต้แหนแม่จ้ะ นี่ ดอกซ้ำนี่พัดเนาะ ฝรั่งเขาเจ้าชอบกินอยู่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ ถุงมือก็บ่ได้ใส่มาเด้นี่ ว่ามาเลาะเบิ่งซื่อๆ ว่ามาเลาะเบิ่งโอ้ดอกน้อยก็บ่เอาเด้อจ้ะเด้อนี่เบิ่ง ดอกกำลังงามๆ ดอกได้น้อยก็สิปกไว้ ป่านี่บ่ใครมีอัน ผู้ใดมาดอกจ้ะ สิมีฝรั่งมาแน่ ส่วนมากยายเตียวนี่ล่ะมาประจำ ดอกน้อยๆก็บ่เอาเด้อจ้ะ ดอกน้อยๆก็บ่เอาเอาไว้ก่อน แสดงว่าพ่อใหญ่ก็ได้อยู่รถอยู่เลาะรถอยู่รถก็อยู่แถวแถวเนี่ยแหละจ้ะนั่น เห็นบ่รถนั่น เออยายเตียวก็อยู่เลาะนี่ละมามาไปลุ้นนำกันอีกต่อไปอีกจ้ะ ว่าสิพ้ออีกบ่ ป่านี่มันเคยออกนานี่ละ นาแรกของเห็ดนี่ละ ถ้าว่านามันสะแทนนะเอ้ยแนมไปสิเหลืองอลามเลยเด้จ้ะ คลิปยายเตียวสิไปตัดอยู่เด้อจ้ะเด้อคลิปยาวเบิ่งคลิปยาวนำกัน คลิปเก็บเห็ด เดี๋ยวสิมาสรุปให้เบิ่งอยู่ว่าได้หน่อยได้หลาย เอาคลิปเก็บเห็ดมาให้เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องมาลุ้นนำกัน ว่าสิได้เห็ดหลายบ่มื้อนี้ แนวตักแบก็บ่ได้เอามาเด้ ว่ามาเบิ่งปลาแบก็เลยเตลิดมาเบิ่งเห็ด ว่าแถวนี้มันเคยออกสันดอก มันก็เลยออกดอกนิดหน่อย ออกดอกนิดหน่อยหลายหลายเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งดอกนิดหน่อยมัน เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ใส่เบิ่งพุ่น เหลืองไปเบิดเลยนะดอกนิดหน่อย ยายเตียวก็สิหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆพอได้ไปผัด ผัดสู่พ่อใหญ่กิน ดอกกำลังพอผัดเลยจ้ะ จ้ะหลายคักเลยจ้ะนี่ จ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้ะเห็นหลายๆสิถ่ายให้เบิ่งอีกอยู่ เห็ดกำลังออกจ้าหวัดดีจ้า